ที่คุณรสรินพูดคุยไปสักนิดนึงเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนปรนในพื้นที่ต่างๆเกี่ยวกับมาตรการสถานที่จะเปิดไหน สถานที่ไหนเปิดได้สถานที่ไหนห้ามไว้ก่อนเนี่ยนะคะ มีแนวโน้มมีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะเมื่อวานนี้สคบเขาก็ประชุมใหญ่แหละ
ค่ะ
บรรดาผู้บริหารต่างๆเนี่ยนะคะเข้าประชุมกันแล้วก็ปรึกษาหารือแต่ยังไม่ได้บอกว่าการผ่อนปรนจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อันนี้ยังนะคะรอดูแล้วก็จัดสรรมาตรการให้มันครบก่อนเพราะถ้าสมมุติผ่อนปรนไปแล้วการระบาดมันกลับมาอีกครั้งโอ้โหทีนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะก็ต้องเหมือนนับหนึ่งใหม่อะค่ะเมื่อวานนี้นะคะที่ประชุมแนวทางการผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์ในประเทศไทยที่มีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประชุมร่วมกับคณบดีคณะแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยต่างๆมีข้อสรุปเกี่ยวกับการเตรียมข้อเสนอต่อสคบ5ข้อด้วยกันคือ สาธารณสุขและทุกภาคส่วนยังคงต้องเข้มข้นสำหรับมาตรการตรวจคัดกรองผู้เดินทางจากต่างประเทศและการกักตัว 14 วันต้องเข้มงวดเหมือนเดิมเอาเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทุกจังหวัดต้องมีระบบการค้นหาผู้ติดเชื้อในกลุ่มเสี่ยง คนไทยเองต้องร่วมกันสร้างข้อตกลงว่าจะปฏิบัติสุขลักษณะที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างทางสังคม เกี่ยวกับการป้องกันการพบผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้น เรายังคงต้องทำเหมือนเดิมเข้มงวดเหมือนเดิมส่วนภาคธุรกิจหากจะเปิดกิจการ ภาคธุรกิจเองจะต้องจัดระดับกิจการด้วยนะคะมีความเสี่ยงสูงจะยังไม่อนุญาตอันนี้ไม่อนุญาตเลยเอามาดูความเสี่ยงต่างๆกันก่อนนะคะมีตัวอย่างกิจการที่มีความเสี่ยงต่ำเช่นสวนสาธารณะอันนี้มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเปิดอนุญาตให้เดินเล่นอนุญาตให้ออกกำลังกายแต่ต้องไม่เข้าไปชุมนุมหรือจับกลุ่มกิจกรรมที่มันเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะเช่นการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะกายต่างๆอันนี้เคยเห็นนะคะใครที่ไปสวนสาธารณะเขาจะมีการจับกลุ่มการพูดคุยกันอันนี้อาจจะห้ามก่อนแยกกันเลยใครออกกำลังกายใครจะทำอะไรแยกกันไป กิจการที่มีความเสี่ยงกลางอันนี้ทยอยเปิดได้เช่นร้านตัดผมร้านอาหารและห้างสรรพสินค้า กิจการบางอย่างที่มีความเสี่ยงสูงมากๆอันนี้อาจจะต้องยังคงหยุดยาวอยู่นะคะบาร์ผับสถานบันเทิงคาราโอเกะสนามพนันอันนี้อาจจะยังก่อน การสร้างระยะห่างในพื้นที่ต่างๆที่บอกว่าจะต้องเป็นมาตรการที่ยังคงต้องเข้มงวดอยู่อันนี้เป็นหน้าที่ของภาคธุรกิจจะต้องไปคำนวณเองนะคะว่าพื้นที่ของตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นร้านตัดผม ร้านอาหารต่างๆจะต้องมีการจัดสรรพื้นที่อย่างไรสำหรับผู้ใช้บริการและสุดท้ายค่ะเงื่อนไขที่5คือประเทศไทยต้องเฝ้าระวังการแพร่เชื้อแบบเรียลไทม์ ทั้งในระดับประเทศจังหวัดและอำเภอคือทุกคนยังต้องเข้มงวดกันเหมือนเดิมนะคะและหลังจากการประชุมอีกหนึ่งคนที่ต้องไปถามเพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียห้างจะเปิดคุณห้างจะเปิดวันที่1พฤษภาคมเป็นข่าวใหญ่โตและบางร้านนะเป็นร้านทำผมร้านทำเล็บเขาแชร์ใน Facebook ร้านของเขาแล้วเขาบอกว่า1พฤษภาคมเจอกันค่ะเขาบอกแบบนี้เอ๊ะแบบนี้มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนไปถามนาย วิษณุเครืองามเนี่ยนะคะรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องกฎหมายบอกว่าการประชุมยังไม่เห็นมีการพูดเรื่องนี้แต่ข้อมูลทั้งหมดนายกรัฐมนตรีจะเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้อาจจะนำเข้าครม.หรืออาจจะเรียกบางกลุ่มเข้ามาพูดคุยรายละเอียดก็เป็นได้ ขณะที่นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสคบนะคะสบคค่ะระบุว่านายกรัฐมนตรีก็พูดเหมือนกันระหว่างการประชุมบอกว่ายังมีความเป็นไปได้ที่จะคงพ.ร.ก.ฉุกเฉินต่อไปอีกระยะหนึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกับการผ่อนปรนมาตรการต่างๆนะคะพ.ร.ก.ฉุกเฉินนี่มันใหญ่กว่ามันคลุมทั้งประเทศมันคลุมทั้งหมดอาจจะต้องใช้ต่อไปอีกส่วนเรื่องการผ่อนคลายอะไรบ้างก็จะต้องมีมาตรการออกมารองรับก่อนซึ่งมอบให้ส่วนราชการและผู้ประกอบการปรึกษาหารือกันและเสนอขึ้นมาว่าจะทำได้อย่างไรบ้างซึ่งถ้าจะทำมันจะต้องสมดุลเหมาะสมระหว่างปัญหาการติดเชื้อกับปัญหาด้านเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ เรายังคงกลัวอยู่นะคะถ้าผ่อนปรนผ่อนคลายมาตรการอะไรไปแล้วมันอาจจะกลับมาระบาดเพิ่มขึ้นอีกค่ะ
สรุปนะคะตอนนี้ศบคน่าจะแน่แล้วก็คือต่ออายุพ.ร.ก.ฉุกเฉินไปอีก1เดือนเรื่องของเคอร์ฟิวตอนนี้ยังไม่ได้บอกนะคะว่าจะไปสิ้นสุดถึงเมื่อไหร่แต่7จังหวัดน่าจะปิดยาวเนี่ยประกอบด้วยกรุงเทพชลบุรีนนทบุรีภูเก็ตสมุทรปราการปัตตานียะลาอันนี้ยังต้องรอไว้ก่อนนะคะ
ใช่ ค่ะ